อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Red Faction นะครับ เอาละเราก็มาลุยกันต่อเลยนะ อืมโอ้โหมีศพคนงานด้วย เดี๋ยวไปทางด้านนี้ดูก่อนแล้วกัน
Stop!
โอ้โห อืมมีดักรออยู่ด้วยนะ โอเค อันนี้เป็นปืนใหม่ที่ชื่อว่า Assault Rifle นะครับ บรรจุได้ สี่สิบสอง นัดนะ การยิงก็มี สอง แบบก็คือเมาส์ซ้ายจะยิงทีละสามนัด ส่วนเมาส์ขวาจะยิงแบบ อัตโนมัติเลยนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูจอมอนิเตอร์กันก่อน โอ้โห เต็มเลย โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยวเรากดเปิดสวิตช์อันนี้ เห็นเห็น
Don't do it, please!
อ๋อ โอ้โห ว่าแล้วเชียว
Game's over!
โอ้โหยิงเดียสามนัดโคตรแม่นเลยนะครับ
Come on!
โอเค เดี๋ยวเราระเบิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ล่วงไปเลย โอเค ตอนนี้มันรู้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะมันเป็น อันนี้เป็นทางลับนะครับ สามารถเจาะ ทะลุพื้นได้นะ
Where's my backup? I'm not your enemy. Get over here!
อืม มา มาไม้คอฟอมเข้ามา นี่แน่
I'm on your side.
โอเค โอ้โห มันรู้แล้ว <laughs> มันบุกเข้ามาแน่ โอเค โอ้โห เต็มเลย เอาละ
Code Red alert.
โอ้ ตอนนี้มันรู้หมดแล้วนะ
Disturbance in Docking Bay two. Security response required.
โอ้เล่นปืนกดด้วย ไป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 อีกทางหนึ่งดีกว่า ไม่เอาแล้ว มี ปืนกล
The trams aren't running anymore, Parker. Ultor's cutting off the miners every way they can.
เอา เอรถรางวิ่งไม่ได้แล้วนะ เอาทอเขาตัดทุกทางที่ทำได้นะ คือเขาตัดเส้นทางไม่ให้เราหนีไปได้นั่นเองนะ เออเออเออโอ้โห นี่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราดูข้างในก่อนแล้วกันมีอะไรหรือเปล่า
Security to registration tramway. Intruder apprehended and awaiting escort.
อ้าว เวรกรรมมันล็อก มันล็อกเราไม่ ออกไปได้
Don't panic, Parker. I should be able to hack the doors open in a minute or two.
โอเคเดี๋ยวเฮนดริกส์เขาจะแฮกประตูนะ
Okay, now you can panic. There are guards coming.
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเขาจะแฮกระบบรถรางนะ ให้มันเปิด ประตูได้นะ
Come on, tough guy.
อ๋อ
Hold on, I've almost got it.
โอเค ใกล้จะถึงแล้ว
There.
<laughs> ใกล้ใกล้จะแฮกสำเร็จแล้ว โอเค ไปไม่ได้นะตรงนี้ คือ คือมันไปไม่ได้ มันตัดเส้นทางหมดเลย เอาวะ ไปทางด้านนี้ก็ได้ ใช้ระเบิดนี้ก็ได้ เรียบร้อย
Code Yellow Alert. Intruder in minor registration. Security respond.
มาคุมปืนกล <laughs> มามีไหมไหมมีไหมไหมมา โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเรานี่วะเจาะพื้นนะ <coughs> ทางด้านนี้ โอเค เป็นเส้นทางลับนะ สามารถไปอีกทางหนึ่ง ได้นะ
I hear we're getting wiped out in the mines. Where are the mercs who are supposed to back us up? Halt! Ah! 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 Oh! Ah! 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 Follow me!
นี่แหละ บึ้มซะเลย มา <laughs> นี่โดนซะ โอเคปะดูกันต่อ ขึ้นบันไดไปนะครับ โอเค เป็นเส้นทางที่เราไม่ต้องใช้ลิฟต์นะ
Time to die, my...
ร้อย
Code Yellow Alert. Intruder in registration medical facility. Security respond.
เอ้า โห เพื่อนเรา โห บายบาย <laughs> ช่วยไม่ได้ครับ อยู่ข้างนอกช่วยช่วยไม่ได้
You're as healthy as a horse.
Need help! Oh!
โอ้ยมามามา <laughs> มากันเยอะเลย ไอ้คอฝอมึงเข้ามาดูกูจะฟ้องลุงตู่ให้หมด
Hurry, Parker. The miners are at the shuttle.
Intruders in Docking Bay two.
โอเค ตอน นี้พวกคนคนงานเขาไป
Security to Docking Bay two.
อยู่ไอ้ยานขนส่งแล้วนะ ต้องรีบหน่อยแล้ว
Stop right there!
อ้าว เวรละ มันไปไม่ได้ <laughs> ทำไง ดีวะ
There they go. If only you'd been faster.
Party time!
เรามาช้าไปนะครับ ตอนนี้ยานออกไปแล้ว โห เฮ้ย อุ้ย เอ้า อุ้ย โดนมิสไซล์ยิงใส่ยานระเบิด ตายยกลำนะครับ
Maybe being slow isn't such a bad thing.
สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า ไม่รอกูดีนักโถ ตายไปซะ ตายตายไปเลย <laughs> เออ
Oh! Oh!
อืม อืม
That explosion blew out the docking bay door. Before you can enter, you need to activate the emergency doors from the control room.
โอเคแรง ระเบิดทำให้ประตูที่จอดยานมี ปัญหานะก่อนที่เราจะเข้าไป เราจะต้องไปเปิดการใช้งานประตูฉุกเฉินจากห้องควบคุมก่อนนะ เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันก่อน ห้อง control room นะครับ เดี๋ยวเรากดนี้ เพื่อปิดประตูนะ
That did it. Once the docking bay is pressurized, the containment door will retract.
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับ ลงไปด้านล่างเลย
Security breach in geothermal plant number four. Additional units requested.
โอเค อยู่ตรง lower bay นะ
Scum!
มา โดน โอเค เดี๋ยวไปทางด้านนี้กันต่อนะ
Need help here! Oh! Oh! Mercy, please! Oh!
โอ้โห เอาละเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะลงลิฟต์ไปไปนะ โอเค โอเค อันนี้เป็นยาน มันเป็นยานอวกาศอีกลำนะ
Intruder in Docking Bay four. Security to Docking Bay four.
น่าจะเป็นยานขนส่งอีกลำหนึ่งนะ แต่ว่ามันไม่มีคนขับ <laughs> ฉันก็ขับไม่ได้ด้วย ยานโซล่านะครับ โซล่า อาร์ โอ อี ไม่ไม่ใช่อันนั้นมันดาราดาราเอวีนี่วะ <laughs> มันยานโซล่านะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปประตูประตูตรงนี้แล้วกัน
Better run, miner!
มาเข้ามา
Where's my backup?
มาโอ้แม่นแม่นสามนัดแม่นนะครับ
Hold it, miner! Scum! Ah! I don't deserve to die. Oh! Oh!
มาโอเค ไปทางไหนดีวะเนี่ยโอเคไปทางด้านนี้แล้ว กัน
Come on, Chuck. Oh!
เจ้าหน้าที่คอฟอเต็มเลย <laughs> มาได้รับคำสั่งมาจากประยุทธ์มาจากลุงตู่ใช่ ไหม
Don't hurt me, please.
เดี๋ยวไปทางด้านนี้ดี กว่า
See anyone? Someone triggered the alarms. Split up and check all the storerooms. Halt!
อุ้ย โอเคไปไม่ได้ เดี๋ยวไปทางด้านนี้แล้วกัน แหกปากเลยเหรอโอ้โถ แหกปากทำไมหรอ
Where's my backup?
โอ้ยมาเต็มเลย เกมมีจรวดนะด้านหลังกล่องตรงนี้นะ
Over here! Help! Guards!
โอเคตรงนี้ก็ไม่มี มีกล่องนะโอเค โอเคเดี๋ยวเราเข้าประตูตรงด้านนี้นะ
Tough guy.
อืม โอเคพัง โอ้ยเจ้าหน้าที่คอฟอ
Party time!
มา
Mercy, please!
มา
Intruder in Docking Bay four Maintenance Facility. Security respond.
Better oh!
โอ เคประตูข้างหน้านี้มันล็อกไว้อยู่นะเดี๋ยวเราจะต้องกดสวิตช์อันนี้นะเพื่อเปิดนะ
Intruder in Docking Bay four Maintenance Facility. Security respond.
โอเคเดี๋ยวเราลง โอ้โหเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร
The elevator ahead should take you down to level N seventeen, fairly close to the Red Faction base.
โอเค ลิฟต์ข้างหน้าก็จะพาเราลงไปที่ชั้น เอ็น สิบเจ็ด นะ ค่อนข้างใกล้กับฐาน Red Faction นะ มีชุดเกราะอยู่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปนะครับ เซฟไปก่อน
All non-security personnel are required to return to their barracks for the duration of the disturbances.
โอเค ลงไปจนถึง ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร เจ็ดสิบ แปดสิบ เมตร เก้าสิบ เมตร เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ลิฟต์ <laughs> ใช้งานไม่ได้อีกแล้ว เออ ว่าแล้วต้องมีมุกลิฟต์ตก เป็นอย่างเงี้ยทุกเกมครับ หามุกใหม่มั่งก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปทางด้านนี้ โอ้ เป็น sniper rifle นะครับ โอ้ เจ็บ ตูม เจ็บ ตูม เจ็บ เจ็บ อ่า แล้วลงทางด้านไหนวะ โอเค ลงมาทางด้านนี้นะ เดี๋ยว นี่มีอะไรบ้าง อุ้ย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 โอ้ ในรูนี้ก็มี อาวุธอยู่ด้วยนะ เป็น Assault Rifle นะ
If you can stay alive until we fight our way back up, we'll find you.
โอเค ลงมาทางด้านนี้ โอเค มี เครื่อง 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 เครื่องพ่นไฟด้วยนะ มีเครื่องพ่นไฟ มีโล่ปราบ โล่ปราบจราจร โอเค มี กระสุนลูกซอง มีเกราะนะ โอเค เดี๋ยวเรากดเปิดประตูทางด้านนี้นะครับ อ้าว ไม่ติดอีก เปลี่ยน กรรม
The door's jammed. Blast around it if you can.
อ๋อ ประตูมีปัญหานั่นเองนะ เรา ระเบิดด้านข้างเอาก็ได้ ตู ได้ไหมเนี่ย อุ้ย กระโดดได้ไหมเนี่ย อ๋อ เอ้ย ไม่ได้ เออ เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ นั่นแหละ เออ นั่นแหละโอ้กว่าจะได้
There are squads of miners somewhere ahead of you, Parker. Try to link up with them.
Careful down here, Parker.
โอเค ไอ
This mine section was abandoned years ago and is none too stable.
เหมืองนี้มันถูก ทิ้งร้างไปเมื่อหลายปีก่อนนะ และมันก็พื้นพื้นมันไม่มั่นคงนั่นเองนะ ลงผมกระโดดลงไปเลย อืม กระโดดกระโดดอึดอึดนั่นแหละกระโดดขึ้นปะนั่นแหละ อืม นั่นแหละมา
Give up. Oh!
มา
Oh!
There are more groups of miners moving ahead of you. Eos must be after something important.
โอเคมีกลุ่มคนงานจำนวนมากมุ่งหน้าไปยังคุณนะ เหมือน อี โอ เขาคงกำลังตามหาบางอย่างที่สำคัญนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกัน
Parker, we need your help. We're trying to knock out an Ultor geothermal power plant in this sector.
เกมดูเหมือนว่าอี โอ เขาต้องการความช่วยเหลือนะ พวก เขาพยายาม
If the power's knocked out, we can launch a major attack,
ที่จะ ล้มโรง ไฟฟ้าพลังความร้อนใต้ดิน
but our squads are running into stiff resistance.
ของอัลทอร์นะ ในพื้นที่นี้นะครับ ถ้าทำให้ดับได้ เนี่ยพวกเขา
If you can help them take out the power plant,
ก็จะ โจมตีครั้ง ใหญ่ได้นะแต่
I can send more miners up to join you.
ทีมของเขาก็กำลังเผชิญกับการต่อต้านอย่างยากลำบากนั่นเอง โอเค กดเปิดประตูนะ
Come on, before those guards catch up.
โอ้ย มีอยู่ตัวหนึ่งนะ อุ้ย มันยิงตรงไหนวะ เดี๋ยว อืม มันยิงอยู่ มันยิงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
Give up, miner.
อ่า headshot โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราลงไปทางด้านนี้เลยแล้วกัน
Parker, one of my squads is pinned down inside the ventilation system. Can you help them out?
ได้ดูว่าลูกทีมเขาติดอยู่ในช่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อุ้ยโอ้ยโอ้โห โอเค ลงท่อไปเลย ไม่รู้ ไม่รู้ไปทางไหนเหมือนกันนะ
Die, miner! Oh!
เฮ้ยตรงนี้ก็มี อ่ะเก็บพยาบาลนะครับ โอเคเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเรากดสวิตช์อันนี้อ่า เอาละ แล้วเดี๋ยวให้มันเคลื่อนที่ไปนะข้างบนนะครับ
There should be a ventilation opening in here that'll take you to the miners I spotted.
โอเคเดี๋ยวเราโดดโดดดูอันนี้ เหมือน E ไอเฮนริกส์เขาบอกว่ามีช่องระบายอากาศตรงนี้นะที่จะพาไปเจอคนงานนะ โอเคป้าย
There's a route past the old rock crusher that should get you to the power plant, Parker.
อุ้ยมันยิงคนงานใหญ่เลย ไหนวะ
Scum!
Parker, I've lost touch with everyone else up there. I think you're all we have left.
Go, go, go!
ยิงตรงไหนวะเนี่ย เซฟก่อน
Cover me!
Until the power's cut to Ultor's monitoring systems, they know every move we make. We're getting mowed down. I hope you can do it, Parker.
โอเคดูเหมือนว่าพวกเจ้าหน้าที่เอาเธอเขารู้เอาทอนะเขารู้ทุกการเคลื่อนไหวที่เราทำนะเพราะว่ามันมีระบบเฝ้าสังเกตการอยู่นะ เราจะต้องไปปิดระบบมันนะครับซึ่งก็คือให้ไปทำลายโรง โรงงานไฟฟ้านั่นเองนะ
Need help here!
ยิงตรงไหนวะ
Come on, tough guy!
เดี๋ยวถือ sniper เดี๋ยวก่อน
Where's my backup?
โอเคโดนน่าจะโดนแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรากดปิดระบบระบายอากาศนะ แล้วก็ ลองโดดทางด้านนี้ดูแล้วกันโดดได้ไหมเนี่ย โดดทางด้านนี้เอาแล้วกัน โอเคเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ
Help! Help! Come on, tough guy!
เฮ้ยไอโหดไอคอฝอมึงอ่ะ อ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ